ครับวันนี้เราจะแกงเปอะ โอ้หน่อไม้ เขาเรียกหน่อไม้อะไร
สีสุก
หน่อไม้สีสุกครับ ไม่รู้ว่าตัดโคนมันจะได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ สามสี่หน่อ
มันแข็งแล้วไหม เดี๋ยวลอง
ลองดูว่าจะแกงนะครับ
พอได้อยู่
ได้คือเคี้ยวเคี้ยวไม่ได้อะ
อ่อนนะ
อืม อ่าหยิกได้นะกินได้ครับ
กินไม่ได้ก็กิน
อืม อืมกินไม่ได้ก็ต้องกินแล้วครับ แกงใส่ใบ เอ่อ แมงลัก ใบแมงลักนะใส่ นี่ต้นแมงลักงามๆนะครับ นี่งามๆเลยอันนี้ก็มี เออใบแมงลักงามมาก นะครับ นี่ นี่ข้างบ้านเลยนะ ข้างบ้าน บ้านพรนี่นะครับ เดี๋ยวเก็บมาแล้ว
ไปดูหลายไม่หลาย
อืม อันนี้ อันนี้เป็นยอดพริก นี่ครับใส่แกงเปอะ นี่เป็น อ่าแมงลักครับ ตะไคร้ อ่าเกลือยานางโอ้นี่ ผักปังผักปังครับ พานพรปลูกผักปังไว้ นี่ โอ้นี่ ผักปังนี่อร่อย นี่ มะระจีน นี่ มะระจีนครับ
คุยกับตาหน่อย
อ่า ครับวันนี้เราจะ ได้ชิมแกงเปอะนะ
มายัง
นี่ครับโอ้
เป็นยังไงอะ เนี่ย อาจารย์เรียกแกงเปิดที่พอแล้วหน่อไม้มา
มากินแกงเปอะร้อนๆเนี่ยไม่ต้องกินเหล้าก็ได้หรอก
ไม่กินข้าวอาจารย์ยุทธบอกไม่ต้องกินเหล้าแค่กินแกงเปิดร้อนๆก็ได้
อืม นี่ครับ
ใจไม่ไหว
อ่า
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้ที่พรไปหาข้าวมาเอาหน่อไม้
อืม อ๋อข้างถนนเนี่ยโอ้ ยอดมะขามอ่อนเนี่ยนะ โอ้ย ใส่ต้มยำเนี่ยสุดยอดมากครับ อืม อืมนี่ครับ ไปแล้วเราไปดูขั้นตอนการแกงต่อครับ เก็บผักกระแยงไปใส่เลยครับโอ้ยมีเท่านี้ครับเนี่ย แต่ยิ่งเด็ดยิ่งแตกต้องเด็ด นี่ เรือชุดสุดท้ายแล้วครับในผักแยงนี่ อืม พอได้พอได้ อืม
ไอ้น้องโฟมมันเรียกตา
อืม
ไม่รู้
อาจจะมากินแกงเปลือกก็ได้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไม่มาไม่มาจะมา
อืม
มามาไม่ขึ้นมา
อืม นี่ครับ ผักกระแยง อืม นะ นี่แช่ไว้ก่อน ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยยัง โล่งโจ้งอยู่เลย หมดแล้วครับตอนนี้ ไม่ต้มจะคั่วเอา คั่วให้มันสีเหลืองๆครับ คั่วให้มันสีเหลืองๆแล้วก็จะ เติมน้ำยะนางไปเลย ไม่ต้องต้ม โอ้ทานอย่างดีครับ
ใส่หม้อไหนก็ได้ที่จะคั้นอ่ะ
อืมครับได้โอ้ได้หม้อใหญ่เลย พริก ไป
พอป่ะแค่นะ
อ๋อ
เอาเป็นพิธี
อืม ไม่ได้เอาข้นมากนะหรอก
ขม
อืม
นิดนึง
เดี๋ยวพี่ไปซื้อ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งกับหัวหอมหัวหอมไม่ใช่อาจารย์
นี่ครับ อืม
เดี๋ยวพี่มาคั้นให้
อ่าเดี๋ยวเรียนมาคั้น อันนี้คั่วไว้ก่อน
เออให้อาจารย์คั่วก่อนเดี๋ยวไปซื้อของให้ก่อน
เจ้าของทำตามสบายเลยนะ
อืม เดี๋ยวของบ้านทำก่อน โอ้ย มียานางครับเดี๋ยวจะคัดที่หลัง อ่า
เดี๋ยวพี่พี่มาคั้นให้
อ่า นี่คือ เอ่อใบแมงลักนะครับกับยอดพริกอ่อนๆนะ ใบแมงลักกับยอดพริกอ่อนๆ
เก็บไว้ก่อนแล้วจกขี้ใส่ ไป
นะครับ
ไปยัง จานจะเอาอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรพี่
จานจะเอาแอมอะไรแอมไหม
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
เอา เอาไอ้ลูกโดดมาแล้วลูกโดดอ่ะ
พริกสดนั่นเหรอ
อ่าลูกโดด
เอาได้
ลูกโดดมาใส่เนี่ยครับแกงเปอะเนี่ย อืม โอ้ กำลังได้ทีเลยครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับผม ครับตอนนี้คั่วมาสักระยะหนึ่งนะครับก็เริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มเหลือง นะครับ แกงแบบนี้ผมก็จะไม่ใส่ ข้าวข้าวเบื่อนะครับ ไม่ใส่ นะครับคั่วก็เริ่มเหลืองแล้วครับ ความขมก็จะลดลงนะครับเราไม่ต้องไปไปต้มแล้วก็เอาน้ำทิ้งนะครับ อ่า อันนี้เป็น สูตรนะครับลองจำไปใช้ดูว่าเราไม่ต้องไปต้มให้น้ำหน่อไม้มันออกมานะครับแล้วก็เททิ้งไป อ่ามันก็จะอยู่นี่มันก็จะระเหยขึ้นไป นะครับ นะครับคั่วให้หอมนะครับ ตอนนี้หอมมากเลยครับ หน่อไม้สดๆนะครับ สด นะครับ ผักที่ใส่ก็มีนี่ครับแมงลัก ผักขะแยงนะครับผักขะแยง ผักขะแยงผักขะแยงนะครับนี่ ครับ นะครับหอม จริงๆก็ถ้ามีพวกชะอมพวก ใบ ชะพูก็ใส่ได้ครับ แต่ใส่เยอะไปก็จะไม่ดีนะ แต่ว่า ถ้าจะมันก็มีพวกบวบพวกอะไรมันจะอร่อยครับ เห็ด นางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็ดฟางนะครับโอเคเลยนะครับ นี่ครับโอ้ หอมครับ หอมกลิ่นหน่อไม้ออกมากลิ่นหน่อไม้สดนะ ต่างจากหน่อไม้ปี๊บหน่อไม้ตลาดนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ นะครับดูขั้นตอนต่อไปครับ ตอนนี้ผมใส่ปลาร้านะครับใส่ปลาร้าเข้าไปครับใส่ปลาร้าเข้าไป เพิ่มปลาร้าเข้าไปคั่วต่ออีกทีนึงครับนะ ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้านะครับเอาน้ำปลาร้าใส่เข้าไป คั่วโอ้โหตอนนี้ หอมลืมเลยครับ อืม กินกับข้าวได้เลยครับตัวนี้ อืม คือถ้าเราต้มเนี่ยนะครับหน่อไม้มันจะจะแข็งๆนะ แต่ถ้าเราคั่วแบบนี้นะครับ มันจะอ่อนๆนุ่มๆครับ นะผมได้ได้ลองสังเกตดู นะครับสีเหลืองอ่อนๆนุ่มๆครับ ตอนนี้ผสมปลาร้าไปแล้วนะครับ นะ รับรองอร่อยแน่ครับ ตอนนี้ใส่เห็ดคั่วไปด้วยครับ คั่วเห็ดไปด้วยเห็ดสุกยาก นี่ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ชื่อเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้นะครับแต่ไม่ใช่เห็ดนางฟ้าแน่นอนไม่ใช่เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้ครับ นี่ใส่เห็ดไปเลยเพราะเห็ดมันสุกสุกยาก คั่วให้มันหอมหอมในนี้เริ่มเหลืองมากแล้วครับ โอ้สุดยอดมากครับเดี๋ยวรอน้ำไม่นางก่อนนี่ครับยานางคั้นสดใส่ยานางนะครับ โอ้นี่พอดีเลยครับไม่ต้องเติมน้ำสองเลย
ไฟไม่แจ่มเอ้ย
จะชอบน้ำ แต่ว่าเราชอบน้ำน้อยน้ำมาก เพราะอันนี้มันไม่ต้องเคี่ยวเพราะว่าสุกก็ได้เลยเพราะว่ามันสุกแล้ว เราแค่โอ้ยพอดีไหมพี่แดง
พอไหมอาจารย์เอาอีกปะหรือพอ
เอาอีกนิดนึงนิดนึง
นะ
เอาอีกน้ำเอาอีกนิดนึงครับ
หน่อยหนึ่งนะ ครับ
อ่านะครับอีกน้ำหนึ่งนะครับ อ่าอีกน้ำหนึ่ง นะครับ อุทานเนี่ยโอ้ยพร้อมเสมอครับ เราก็ยกขึ้นตั้งครับเดือดอีกเดือดอีกสัก สิบห้าทีนะครับก็ใช้การได้แล้ว นะ น้ำยานางเลยธรรมชาติแล้วครับไม่ได้ซื้อเลย แถวนี้เยอะแยะ มือนี้ถ้าไม่รวมเห็ดก็ น่าจะศูนย์บาทนะ เนี่ยถ้าไม่รวมเห็ดนะ นะครับเออไม่รวมเห็ด
ไม่รวมเห็ดกับรวมพริก
รวมพริกนะครับลูกโดดเนี่ยนะศูนย์บาทแน่นอนครับ ยกตั้งก่อน นี่นะครับก็หากินตาม ที่เราที่เรามีครับ ไปเร่งพวก เนื้อพวกอะไรมาก ส่วนมากจะ เร่งปลาครับ
ดูไหวเลย ถ่ายไหว
แกงเปลือะเนี่ยเป็นแกงที่สามารถใส่ผักผักได้หลายอย่างนะ บวบงู <coughs> บวบหอมมะเขือ มะเขือเปราะมะเขือพวงก็ใส่ได้หมดครับ
พรุ่งนี้เราจะยังไง
แล้วแต่ใครจะใส่
เรามะกอกไป
อ่ะ
เรามะกอกไปส่งเขาก่อน
นี่ครับ อ่ะตอนนี้ใส่ ใส่ นี่นะครับนี่โอ้ย หอมลืมครับ โอ้โหนี่นะครับ เฮ้ย ครับใส่ ใบแมงลักผักกระแยงแล้วก็ ยอดพริก นะครับ เจอเจอกันครับ ครับสวัสดีครับพบกับ ป๋ายุทธ Channel กับวันนี้ บ้านพรานพรครับแกงหน่อไม้เหมือนเดิมครับ แกงเปิดที่ให้ดูตอน ขั้นตอนการทำตอนนี้รอกันแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็มีอย่างนึงคือผัด อ่าผัดอ่าคะน้าเม็กซิโกครับ หรือว่าต้น ผงชูรสนั่นเองนะครับที่เขาเรียกกันนะ จับกล้องนะ อ่านี่ครับ นะครับต้น นี่ครับต้นผงชูรสนะครับ นะครับมา
ไม่อร่อยไปหาหมอ
ครับวันนี้ไม่ใครไม่อร่อยไปหาหมอครับ นี่ข้าว บรรยากาศดีครับ สุดยอด โอ้โห แล้วก็น้ำปลาอ่าน้ำปลาพริกป่นนะครับโอ้โหมี นี่ครับนี่อันนี้คือ นี่ครับอันนี้คือ นี่ครับ ยอด น้ำเม็กซิโกครับ ผัด น้ำมัน แต่ไม่ได้กินบ่อยครับกินนานๆกินทีนะครับ อันนี้คือ แกงเปิดนะครับที่ถ่ายให้ดูครับแกงหน่อไม้ครับ อ่านะครับ ครับมากินแบบบ้านๆกินข้าวนะครับวันนี้ครับเชิญครับ
ยังไม่กินนะ
ถ้ามากกว่านี้เราคงจะ ติดไหมครับ โอ้น้ำปลาพริกครับพริกป่นครับ มากกว่านี้ ถ้าเล่นสมุนไพรวันนี้กินข้าวได้แน่ มาครับมาโอ้ย ยอดมากครับ
เห็นไหม ดูดิ
อืม
นะ
น้ำเม็กซิโกครับ
ยอด หอมมือก่อน
ใครชอบแล้วก็คว้าก่อนนะครับเพราะว่า นี่ครับ บาปพอครับ
เป่าก่อนนะ
โอ้โห เจ็บไหมวะเจ็บไหม
มีมี ไม่เป็นไร มี ไข่แล้วไม่ทอด
ไปแล้วไปเลย นี่ นี่ครับ แกงหน่อไม้แกงเปลือกครับโอ้โหจัด อืม อืม
เดี๋ยวพอ ข้าว สุดยอด
คลุกเข้าไปครับ
ไข่ต้มค่ะ
ไข่ต้มของ พี่วอนครับ ไข่ยางมะตูม
ร้อนมาก บอกแล้วจานร้อน
แกงเปลือกแกงหน่อไม้ครับ นี่กลิ่นของ ตัวผักกระแยงแล้วก็ <coughs> ใบมะรัก อืม ผมใส่ยอดพริกด้วยยอดพริก
อร่อย
ยอดพริกที่อยู่เนี้ย ผมต้องเก็บ
พริกปลูกใหม่นะ พริกปลูกใหม่
อันนี้คือ อ่า คะน้าเม็กซิโกครับต้นผงชูรส เล่นเลยครับ
จัดไป อย่าให้เสีย พรานพรก็ชอบ
พรานพรชอบจัด
ผมครับ
นึกว่าถั่วฝักยาวครับไม่ใช่ครับเป็นพริกครับ อร่อย
อร่อยป่ะ
อืม
กินเข้าไป
ผักบ้านๆ ใบผักมันก็แต่ลำแพน
ให้มาเลยผัดฮะ
นี่ไม่ผัดตั้งรุ่น
อืม นอนลูก อืม อืม
อือหืออือหืออย่างนั้น
อืม ครับ
สุดยอดเลย
สุดยอด ใบมะขาม ตอนนี้ใส่เอาใส่อะไรใส่หม้อแล้วใส่อะไร
เดี๋ยวเมื่อเช้าผมเดินมาเอา
อ๋อเดี๋ยวมาเอาเอง
อ่าเพราะผมเดินอยู่แล้ว
ครับ ที่จะได้อุ่น
สุดยอด
รองเท้ามาค่ะ
อืม ร้อนร้อน
หน่อไม้สด
ส่วนมาก เราจะกินของที่หามาใหม่นะ ปูปลาเนี่ย นี่ขาดสมาชิกหนึ่งคนครับเพราะว่า ช่วยไป เอ่อ เหมือนจะไม่สบายครับ อืม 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 อืม
ๆคืออะไร อร่อย
สุดยอดอร่อย
ถ้ากินข้าวบ้านพานพรไม่อร่อยต้องไปหาหมอ ใช่ไหมสาว
ใช่
เด็กแบก
มัน ไงมันแบบ มันแบบ มันร้อนมัน ครบรส
มันเข้า
อืมขอเพิ่มอืม
ลองกินพริกให้ดู
พึ่งพึ่งไง
ได้อาจารย์กินพริก
โอ้ย
เผ็ด
มันเป็นเรื่อง
กิน กินได้ข้าว
อืม
นี่ กินเข้าไป
ดูคนบ้านพานพร
มา
กินให้
เอ้าไปแล้วเม็ดหนึ่งเนี่ย
ลองอีกเม็ดก็ได้
อือหือมันเผ็ดนะเนี่ย
เผ็ดปะ
โอ้โห
เนี่ยตอนนี้
คือคืออยากจะให้มันรู้ว่ามันเผ็ดเฉยๆก็เลยกินเม็ดหนึ่ง
ตอนนี้พริกนะครับ ที่เห็นนี่นะ
เผ็ดไหม เผ็ดมาก
สิบบาทได้ประมาณสักสิบห้าเม็ดนะ ประมาณนะครับสิบห้าเม็ดนะ ฝากถึง รัฐบาลนะนายกเศรษฐานะ
นึกว่ากินไม่ได้เดี๋ยวไปตบกับหัวทิ่ม
นายกเศรษฐานะดูดูแลเรื่องพริกนะครับนะ ผมไม่ไม่เคยชอบการเมืองนะมันแพงกันไปครับ เป็นคนชอบกินพริกนะ เหล้าเบียร์ขึ้นไม่เป็นไรนะแต่พริกมะเขือนี่ดูแลนะ
อืม
นี่ครับเนี่ยแกง โอ้โอ้โหเห็ดเนี่ยนะ
เอาข้าวเองบ่เอง
อืม ใช่ครับ
เม็ดแต่พริกเผ็ดจริง
ตอนนี้ ได้กินเหมือนพระธุดงค์เพราะว่าเราคุเลยกันหมดเลย ฝากถึงนายกนะครับนายก นายกเศรษฐา
อะไร
ปวดฟัน
เออ
อืมเอ้าเป็นไรอ่ะ
เอาอีกละ
จี๊ดเข้าฟัน
โอ้
เมื่อกลางวันก็กิน
ฝากถึงนายกเศรษฐานะครับน้องอุ๊งอิ๊งนะครับน้องอุ๊งอิ๊งนะหัวหน้าพรรคไทยเพื่อไทยนะ ยังไงฝากดูเลยนะครับ อืม อืมอืม อืมอืม อืม
ปวด
อืม ยอด ปันไหน
ตาม
โอ้
ยอด
อ่ะปวดอยู่เลย
ถ้าเคี้ยวเคี้ยว ของแข็งนะ ก็
ผ่านผ่านเคี้ยวไปโดนครับ
ได้ทอดไข่ให้ยังไม่ ยังไม่ได้กินทอดไข่
ว้าว
เอาอีกไหม
ไม่เอาครับโอ้ร้อนจัง มันร้อนอะ
นี่ก็สุดยอดเลย
อืม อืม อ่า อ่า อืม มันมันเผ็ดนะ เดี๋ยวอะไร
ยอด
อืม
อร่อย
อืม อ่า สุดยอด
เอาข้าวอีกป่ะ
ครับครับ
อ้าว เออ
อร่อย
อืมอืม
โอเคอิ่มนะ ข้าวสองแก้วนะ
ก็อิ่มแล้ว ไม่อิ่มพอตอนคืนมาโอ้โหโหย
ไม่มี ข้าวเย็นหมด
เด็กๆกินข้าวร้อนเลย
ครับ
โอ้ยบอลแจ๋วอ่ะเนี่ย
ใช่ผมชอบไป ผมเอามาปลูก เอาไหม
อืม
ผมชอบ
มีแค่นี้อันเนี้ย
สุดยอด
ผมว่า
ยอดนะ มันหวาน
ว่าคนกินง่ายเลย มันนัวไม่หวานนัว
ใช่
บรรยากาศ
ยอด
ตะไคร้ก่อน
จานข้าวอีกเปล่า
ตามนี้นะ
สองอ่ะ
โอ้
เบา มันสุดยอด
อืม อืม
น้ำมันมาให้หมา
เนี่ย
น้ำผัดผัก
บาง บางผักเนี่ย เราก็ต้องปรุงเยอะ อร่อยแล้ว ผักบุ้ง เนี่ยผักเนี่ย
ผักบุ้งยังไม่อร่อยถึงนี่นะ
นี่นัว ที่ว่าที่บอกว่าไอ้ต้นผงชูรสไง นัวมาก
อร่อย ก็นะ ผมเพิ่งกินที่อาจารย์บอก ลองกินมันเป็นยังไง อร่อย ผักบุ้งอายนะ
บอกเลยผมติดใจตั้งแต่อาจารย์
อืม
บอกให้กินนั่นแหละ กินด้วย บอกอาจารย์ด้วย
แต่เราต้องไม่ต้มเป็นของตัวเอง
ใช่
เดี๋ยวผมปก
พรุ่งนี้
ยิ่งแตกอ่อนนะ ปั๊บโอ้โหเด็ดปั๊บเกิดใหญ่เลยพร้อม
เดี๋ยว
อืม สุดยอดมากครับอันนี้ แกงเปอะ เอ่อผัดต้น ยอด ไอ้คะน้าเม็กซิโก
นะ
ตัวต้นมงรสนะครับแล้วก็มีน้ำปลาพริกเนี่ยน้ำปลาพริกป่นนะ สุดยอดมากครับกินแค่นี้ครับชีวิตเป็นบ้าน เอาอะไรมาก แต่ก็อร่อยและอิ่มครับ
ตังค์ก็ไม่ค่อยมี
ตังค์ไม่มีครับ
บ้านพามพรนะ
บ้านพรพรยังไม่ได้เดินไฟเลยครับ เลยไม่ได้ไปกิน บ้านทำไม นะครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ